สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาขุดคุยเรื่องที่ใกล้ตัวเราทุกคนแบบสุดๆเลย แต่เราอาจจะไม่เคยหยุดคิดถึงพลังของมันอย่างจริงจัง นั่นก็คือเรื่องของความประทับใจแรกพบหรือ first impression ครับ
เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเร็วมากเลยนะคะ เร็วจนบางทีเราไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำแต่ผลของมันนี่สิคะ อยู่กับเราไปอีกนานเลย
ใช่เลยครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับเราไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะ แต่ว่ารวบรวมมาจากหลายแหล่งเลย
ค่ะ ทั้งบทความเชิงลึกจาก Psychology Today Business Insider ไปจนถึงเนื้อหาจากพอดแคสต์ที่เขาเชี่ยวชาญด้านจิตวิทยาบุคลิกภาพโดยตรงเลย
เหมือนเรามาย่อยข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ ให้ผู้ฟังได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือเป้าหมายของเราวันนี้เนี่ยอยากจะทำความเข้าใจจริง ๆ ว่าทำไมแค่เสี้ยววินาทีแรกที่เจอหน้ากัน มันถึงได้สำคัญขนาดนั้น
แล้วผมอยากเปิดประเด็นด้วยเรื่องที่น่าทึ่งมาก ๆ เลย คือเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนแค่เดินเข้ามาในห้องเฉย ๆ ก็สามารถดึงดูดความสนใจจากทุกคนได้ทันทีเลย แต่บางคนกลับดูเหมือนล่องหนไปเลย
เห็นภาพเลยค่ะ
เรื่องนี้มันมีคำอธิบายซ่อนอยู่ครับ และจุดเริ่มต้นของมันก็เร็วอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะว่ามีงานวิจัยของ Princeton University เขาบอกเลยว่า สมองเราใช้เวลาแค่พริบตาเดียวจริงๆ
แค่ไหนคะพริบตาเดียวเนี่ย
แค่ 0.1 วินาทีครับ
โห1/10ของวินาที
ใช่ครับ ในการตัดสินไปแล้วว่าคนคนนี้น่าเชื่อถือหรือไม่
โอ้โห คือมันน่าทึ่งมากนะคะ เพราะว่ามันสวนทางกับคำสอนที่เราได้ยินกันมาทั้งชีวิตเลย ที่บอกว่าอย่าตัดสินคนจากภายนอก
ขัดกันแบบสุดขั้วเลยครับ แล้วมันก็น่าคิดนะครับว่าบางทีคำสอนนั้นอาจจะเกิดขึ้นมาเพื่อเตือนสติให้เราพยายามสู้กับสัญชาตญาณดั้งเดิมของตัวเองก็ได้
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะว่ามันมีเหตุผลทางวิวัฒนาการจริง ๆ คือสมองส่วนดึกดำบรรพ์ของเรานะคะ ถูกออกแบบมาเพื่อความอยู่รอด พอเจอสิ่งมีชีวิตอื่น มันต้องประเมินให้เร็วที่สุด
ว่าเป็นมิตรหรือศัตรู
ใช่ค่ะ เป็นภัยคุกคามหรือเปล่า เพื่อจะได้ตัดสินใจว่าจะสู้ จะหนี หรือจะเข้าหา ซึ่งกลไกการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีนี้มันยังฝังอยู่ในสมองเราจนถึงทุกวันนี้เลย แค่เปลี่ยนบริบทไป
อ๋อ จากเรื่องเป็นความเป็นความตายมาเป็นเรื่องความน่าไว้วางใจความสามารถอะไรแบบนี้แทน
ถูกต้องค่ะ
และข้อมูลจาก Business Insider ก็ตอกย้ำเรื่องนี้ไปอีกนะครับว่า ภายใน 7 วินาทีแรก การตัดสินใจนั้นมันจะฝังแน่นลงไปในใจแล้ว แล้วก็ยากมากที่จะเปลี่ยนได้ในภายหลัง
ใช่เลยค่ะ ซึ่งการทำงานของสมองในลักษณะนี้ มันนำไปสู่ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาที่สำคัญมากๆ 2 อย่างเลยนะคะ อย่างแรกเนี่ยเขาเรียกว่า Halo Effect ค่ะ
Halo Effect นี่มันเหมือนกับเวลาเราเห็นนักแสดงที่หน้าตาดีมากๆ แล้วเราก็เผลอคิดไปเองว่าเขาต้องนิสัยดีด้วยแน่ ๆ หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ นั่นคือแก่นของมันเลย
หรือ หรือเห็นคนที่พูดจาฉาฉาน แล้วเราก็ทึกทักไปเลยว่า โห คนนี้ทำงานเก่งแน่ ๆ อะไรแบบนั้น
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ คือการที่เราเห็นคุณสมบัติดีๆ แค่อย่างเดียวที่โดดเด่นออกมา แล้วสมองเราก็เหมือนกับลัดวงจร เหมารวมไปเลยว่าคุณสมบัติด้านอื่น ๆ ที่เรายังไม่เห็น ก็น่าจะดีไปด้วยเหมือนกัน เหมือนมีแสงออร่าเปล่งออกมาจากคุณสมบัตินั้นนะคะ
โห น่ากลัวเหมือนกันนะครับ แปลว่าถ้าเราเปิดตัวได้ดีในด้านใดด้านหนึ่ง เราจะได้แต้มต่อในด้านอื่นไปฟรี ๆ เลย แล้วอีกปรากฏการณ์หนึ่งล่ะครับ
อีกอย่างเรียกว่า the stickiness of first impressions ค่ะ
The stickiness ความเหนียวหนึบ
ใช่ค่ะ ความเหนียวหนึบของความประทับใจแรก
ชื่อน่าสนใจมากครับ มันเป็นยังไงล่ะครับ
คือมันทำให้ดิฉันนึกถึงเวลาสัมภาษณ์งานเลยนะคะ
ครับ
ถ้าผู้สมัครคนแรกที่เข้าไป present ตัวเองได้ดีมากๆ แบบน่าประทับใจสุดๆ คนที่เข้าไปต่อต่อมาจะรู้สึกเหมือนถูกเปรียบเทียบหนักขึ้นทันทีเลยค่ะ
อ๋อ เหมือนต้องพยายามมากขึ้นเพื่อทำลายภาพจำที่ดีของคนแรกให้ได้
ใช่เลยค่ะ The Decision Lab อธิบายไว้ว่าความประทับใจแรกมันทำหน้าที่เหมือนเป็นค่าเริ่มต้น หรือ default setting ในใจของคนอื่นที่มีต่อเรา
ค่าเริ่มต้น
ใช่ค่ะ ถ้าเราตั้งค่านี้เป็นบวกไว้ตั้งแต่แรก ต่อให้หลังจากนั้นเราจะทำอะไรพลาดเล็ก ๆ น้อยๆไปบ้าง คนก็จะมองว่าเออไม่เป็นไรคนเก่งก็พลาดกันได้
คือพร้อมจะให้อภัยง่ายกว่า
ใช่ค่ะ แต่ถ้าค่าเริ่มต้นของเรามันติดลบไปแล้ว เราจะเหมือนคนที่ต้องวิ่งตามหลังคนอื่นตลอดเวลาเลย ทำดีแค่ไหนก็อาจจะถูกมองว่าก็แค่ฟลุกหรือพยายามสร้างภาพ การจะเปลี่ยนค่าเริ่มต้นที่ติดลบมันต้องใช้พลังงานมากกว่าเดิมหลายเท่าตัวเลยค่ะ
โอ้โห ฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยครับว่าทำไม 7 วินาทีแรกถึงเป็นเดิมพันที่สูงมากจริง ๆ เอาล่ะครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามันสำคัญและทรงพลังขนาดนี้ คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะคุมเกมนี้ได้อย่างไร เราจะสร้างค่าเริ่มต้นที่เป็นบวกให้ตัวเองได้ยังไงบ้าง
ซึ่งข้อมูลที่เรามีก็เสนอโครงสร้างที่คลาสสิกและเข้าใจง่ายมากเลยนะคะ นั่นคือกฎ 7 38 55
กฎนี้ได้ยินบ่อยมากครับ แต่หลายคนอาจจะยังเข้าใจผิวเผิน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันจริง
ค่ะ มาเริ่มกันที่ส่วนที่ใหญ่ที่สุดก่อนเลย
ๆ ซึ่งน่าประหลาดใจมากว่ามันคือ visual หรือภาพลักษณ์ที่เราเห็น ซึ่งมีอิทธิพลสูงถึง 55%ของความประทับใจทั้งหมด
มากกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะ มาจากสิ่งที่ตาเห็นล้วนๆ ยังไม่ได้พูดอะไรกันสักคำเลย
ใช่ครับ ซึ่งใน 55%นี้มันมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ อย่างแรกเลยคือภาษากายครับ ข้อมูลจาก Masterclass บอกไว้ชัดเจนว่า ท่าทีของเรามันส่งเสียงดังกว่าคำพูดเยอะมาก การยืนตัวตรง อกผายไหล่ผึง หรือที่เขาเรียกว่า power posing
ค่ะ ท่าทางที่ดูมั่นใจ
ใช่ครับ มันส่งสัญญาณของความมั่นใจออกไปทันที หรืออย่างการสบตา eye contact นี่ก็สำคัญมาก ผมว่าเราทุกคนเคยเจอคนที่ไม่ยอมสบตาเวลาคุยด้วย มันทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่จริงใจหรือกำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ทันทีเลย
จริงค่ะ แล้วประเด็นเรื่อง power posing นี่ลึกซึ้งกว่าที่คิดนะคะ มันไม่ได้ส่งผลแค่ให้คนอื่นมองว่าเรามั่นใจขึ้น แต่มีงานวิจัยที่ชี้ว่าการปรับท่าทางของเราแค่ 2 นาที มันสามารถเปลี่ยนเคมีในสมองของเราได้จริง
เปลี่ยนเคมีในสมองเลยเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ คือมันไปลดฮอร์โมนความเครียดคอร์ติซอลและเพิ่มฮอร์โมนที่เกี่ยวกับความมั่นใจเทสโทสเตอโรน พูดง่ายๆคือเราไม่ได้แค่แสดงว่ามั่นใจ แต่เรากำลังสร้างความมั่นใจจากข้างในออกมาจริง ๆ ค่ะ
สุดยอดเลย แค่ยืนให้ถูกท่าก็เปลี่ยนสารเคมีในสมองได้แล้ว แล้วอีกส่วนของ visual ที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการแต่งกายใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ
การเลือกเสื้อผ้าให้ถูกกาลเทศะนี่ มันไม่ใช่แค่เรื่องแฟชั่นเลย แต่มันคือการส่งสารว่าฉันให้เกียรติสถานที่แห่งนี้ ให้เกียรติคนที่ฉันมาพบ
และฉันเตรียมตัวมาอย่างดี
ครับผม
ถูกต้องค่ะ มันการแสดงออกถึงสิ่งที่เรียกว่า social awareness หรือการตระหนักรู้ทางสังคม ว่าเรารู้ว่าในบริบทนี้สถานการณ์นี้อะไรคือสิ่งที่เหมาะสม มันเป็นสัญญาณเงียบ ๆ ที่บอกว่า ฉันเข้าใจกติกาของที่นี่ ซึ่งสร้างความน่าเชื่อถือได้มหาศาลเลยค่ะ
นึกภาพตามเลยครับ ถ้ามีคนใส่กางเกงขาสั้น รองเท้าแตะ ไปประชุมบอร์ดบริหาร
ต่อให้เขาจะเก่งแค่ไหน แต่ความประทับใจแรกมันก็พังไปแล้ว
ภาพลักษณ์นี้มันทรงพลังจริง ๆ นะครับ แต่ผมว่ามันมีอีกอย่างที่มาคู่กันเลย คือต่อให้เราดูดีแค่ไหน แต่งตัวเป๊ะ แต่พออ้าปากพูดปุ๊บ
<laughs> ถ้าเสียงไม่ไปด้วยกัน
ทุกอย่างก็จบเห่ได้เหมือนกันนะครับ
นั่นเป็นการส่งต่อไปยังองค์ประกอบที่ 2 ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ ซึ่งก็คือ vocal หรือน้ำเสียงที่มีน้ำหนักถึง 38%
เกือบ 40%เลยนะครับ ซึ่งเยอะมาก ข้อมูลจาก LinkedIn บอกว่า น้ำเสียงที่กังวาน มั่นคง จังหวะการพูดที่ไม่เร็วจนเหมือนคนลนลาน หรือไม่ช้าจนน่ารำคาญ มันสะท้อนวุฒิภาวะและความน่าเชื่อถือได้โดยตรงเลย
ใช่ค่ะ นึกถึงเสียงของกัปตันเครื่องบินตอนประกาศอะไรสักอย่าง
โอ้ยใช่เลยครับ ตอนเครื่องบินตกหลุมอากาศนี่แหละ ถ้ากัปตันพูดด้วยเสียงสั่นๆ ตื่นๆ เราคงใจเสียกันทั้งลำ
แต่พอเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่สุขุมมั่นคง เรากลับรู้สึกปลอดภัยขึ้นมาทันที
ทั้งๆที่สถานการณ์ข้างนอกมันเหมือนเดิมเป๊ะ
ถ้าภาชนะดูบอบบางไม่น่าไว้ใจ คนก็ย่อมไม่เชื่อในสิ่งที่อยู่ข้างใน และถ้าเราเชื่อมเรื่องนี้กลับไปที่การตัดสินใน 0.1 วินาทีแรกที่เราคุยกันตอนต้น สมองของคนฟังพยายามจะประเมินความน่าเชื่อถืออยู่ตลอดเวลา น้ำเสียงที่สงบและมั่นคงเนี่ยแหละค่ะ คือสิ่งที่ตอบคำถามนั้นได้ทันทีโดยไม่ต้องใช้คำพูดเลย
เอาละครับ เรามีภาพลักษณ์ 15%น้ำเสียงอีก 38%รวมกันก็ 93%แล้ว ทีนี้มาถึงส่วนสุดท้ายที่ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่หลายคนตกใจที่สุด นั่นก็คือ verbal หรือคำพูด เนื้อหาที่เราพูดจริง ๆ มีผลแค่ 7%เท่านั้นเองครับ
น้อยอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
เดี๋ยวนะครับ แค่ 7%เองเหรอ นี่มันหมายความว่าไอ้สคริปต์คำพูดคมๆ ที่เราซ้อมมาแทบตาย เพื่อไป present งาน
ค่ะ
จริง ๆ แล้วมันแทบจะไม่มีผลเลยเหรอครับ ถ้าท่าทางกับน้ำเสียงเราได้เรื่อง
โอ้โห ถ้าพูดแบบกำปั้นทุบดินก็เกือบจะใช่เลยค่ะ ในช่วง 7 วินาทีแรกนั้นนะคะ คนยังไม่ได้ประมวลผลความหมายของคำพูดเรามากเท่ากับที่เขากำลังรับเอาพลังงานจากท่าทีและน้ำเสียงของเราอยู่
อ๋อ
แต่แน่นอนว่า 7%นี้ก็ไม่ได้ไร้ความหมายนะคะ
แล้วเราจะใช้ 7%ที่น้อยนิดนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ยังไงครับ เพราะข้อมูลจาก Read More Co ก็บอกว่ามันมีไม้ตายซ่อนอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แม้คำพูดจะมีสัดส่วนแค่ 7%ก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่สำคัญ แต่มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะทำให้ภาพรวมทั้งหมดสมบูรณ์แบบ การทักทายที่สุภาพ การพูดจาที่ให้เกียรติเป็นพื้นฐานที่ต้องมี แต่ไม้ตายที่ทรงพลังงานที่สุดและใช้แค่ 7%นี้ก็คือ
คืออะไรครับ
การจำชื่อของคู่สนทนาและเรียกชื่อเขาได้อย่างถูกต้องค่ะ
โอ้โห เรื่องง่ายๆ แค่นี้เลยเหรอครับ
คือสิ่งที่ไพเราะที่สุดสำหรับเขา การที่เราจำชื่อเขาได้และเรียกเขา มันคือการใช้คำพูดเพื่อส่งสารที่ลึกซึ้งกว่านั้นออกไป มันบอกว่าคุณมีความสำคัญนะ ดิฉันใส่ใจในตัวคุณ
เป็นการให้เกียรติอย่างสูงสุดเลย
ใช่ค่ะ การกระทำเล็กๆ นี้มันจะไปเสริมพลังให้กับภาพลักษณ์และน้ำเสียงที่ดีของเรา ให้ดูจริงใจและน่าประทับใจขึ้นไปอีก100เท่าเลยค่ะ มันคือการใช้ 7%มาปิดเกมให้กับ 93%ที่เราทำมาทั้งหมดนั่นเอง
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องของเนื้อหาที่ซับซ้อน แต่คือการใช้คำพูดเพื่อสร้างความเชื่อมโยงทางความรู้สึก เอาละครับ เราได้เจาะลึกกันมาครบถ้วนแล้ว ตั้งแต่กลไกสมองที่ตัดสินคนใน 0.1 วินาที ปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาอย่าง Halo Effect ไปจนถึงกฎ 55 38 7
เป็นการเดินทางที่ครบวงจรตั้งแต่ทำไมมันถึงสำคัญ ไปจนถึงทำอย่างไรให้มันออกมาดีที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ และอยากจะย้ำอีกครั้งว่า ทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันไม่ใช่การเสแสร้ง หรือพยายามเป็นคนอื่นนะครับ แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะดึงตัวตนเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด และมั่นใจที่สุด ของเราออกมาสื่อสารให้คนอื่นรับรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุดต่างหาก
ค่ะ
ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมมีแบบฝึกหัดเล็ก ๆ จากแหล่งข้อมูลของเรา มาฝากให้เราได้เอาไปลองใช้กันได้จริง ๆ เลยครับ
น่าสนใจค่ะ ทำยังไงบ้างคะ
ง่ายมากครับ พรุ่งนี้เช้าก่อนที่จะก้าวเท้าออกจากบ้าน ให้ลองหยุดยืนหน้ากระจกสักครู่ แล้วถามคำถามกับตัวเอง 3 ข้อครับ ข้อแรก รอยยิ้มของเราวันนี้ดูจริงใจและเป็นมิตรพอแล้วหรือยัง ข้อ 2 ไหล่ของเรากำลังห่อหรือเปล่า ลองยืดอกเปิดไหล่ขึ้นอีกนิดหนึ่งสิ และข้อสุดท้าย ถ้าวันนี้เราต้องไปเจอกับคนที่สำคัญที่สุดในชีวิต เราพร้อมแล้วหรือยัง
เป็น 3 คำถามที่ทรงพลังมากนะคะ มันเหมือนเป็นการตั้งโปรแกรมให้ทั้งร่างกายและจิตใจของเราพร้อมสำหรับโอกาสดีๆ ที่จะเข้ามาในวันนั้นเลย
เป็นการเช็คความพร้อมครั้งสุดท้ายก่อนออกไปเจอโลกนั่นเองครับ
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ส่วนใหญ่มันเน้นไปที่มุมมองของการเป็นผู้ถูกมอง หรือวิธีที่เราจะนำเสนอตัวเองให้ดีที่สุด แต่ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากเรื่องนี้ไปอีกสักนิดนึงค่ะ
เชิญเลยครับ น่าสนใจมาก
คำถามก็คือ แล้วในทางกลับกันล่ะคะ ในฐานะที่เราเป็นผู้สังเกตการณ์บ้าง เราจะเท่าทันอคติในใจของตัวเอง ที่กำลังตัดสินคนอื่นภายใน 7 วินาทีแรกได้อย่างไร
อืม
เราจะสามารถฝึกฝนตัวเองให้มองข้ามความประทับใจแรก ไม่ว่ามันจะดีเลิศหรือเลวร้าย เพื่อที่จะให้โอกาสตัวเองได้ทำความเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของคนคนหนึ่ง ได้หรือไม่
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งและสำคัญมากจริง ๆ ครับ เพราะในขณะที่เราพยายามสร้างความประทับใจที่ดี เราเองก็เป็นคนคนนั้นที่กำลังตัดสินคนอื่นจากความประทับใจแรกอยู่ทุกวันเหมือนกัน มันคืออีกด้านของเหรียญเดียวกันจริง ๆ น่าเก็บไปคิดต่อมากครับ
ใช่เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการร่วมเดินทางเจาะลึกประเด็นเรื่องความประทับใจแรกพบไปกับเรานะครับ หวังว่าการพูดคุยครั้งนี้จะเป็นประโยชน์และให้มุมมองใหม่ๆ ที่นำไปปรับใช้ได้จริง วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ